สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของหลักหน่วยล่างในชุดมาตรฐานให้นะคะ อาจารย์สรุปแนวทางของโค้งสุดท้ายไปได้ เมื่อวานนี้นะคะ2 วันแล้วมั้งนะสรุปไปให้แล้วนะ อันนี้มันมีเวลาเหลืออาจารย์ก็ลองเอานำมาฝากให้ FC ได้ชมกัน แนวทางของชุดมาตรฐานนี้ก็เป็นระยะยาวนะ สูตรระยะยาวก็จะเป็น เล่มนะคะ A2 กับ N1 2 3 อาจารย์ขอใช้แค่2สูตรพอนะคะ ใช้แค่2สูตรคัดเลือกมาแบบ เสี่ยงทายมาเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะเป็น2สูตรนี้นะ ไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเลยนะคะ ตั้งแต่งวดที่1งวดที่ออก32 สูตรที่1และสูตรที่2จะชนที่1 2 3 5 ออก32 ต้องการหลักหน่วยที่เป็นเลข2ไล่ไปเลยนะ ดูตามภาพนะคะตามจอไปเลย วันนี้นะคะเป็นวันส่งท้ายปีเก่า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เราก็จะเข้าสู่การเคาน์ดาวน์นะคะ เข้าสู่ปีพศใหม่นะ เราก็ยังคงต้อง ทำตัวเลขเหมือนเดิมเนาะ งวดที่2 8 2 6 ออก36เลข6เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ FC นะคะ ทั้งไปและกลับนะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะ ต่อมานะงวดที่3ชน0กับ5ออก8 5อันนี้มีชนเยอะสุดนะที่4ตัว น้อยสุดที่2ตัวนี่2 3 4 2ตัว3ตัว4ตัวเลย มันอยู่ที่ตัวเลขนะ อาจารย์ใช้แค่2สูตร ต่อไปนะ ต่อมาก็มีตัวนี้นะคะท่านผู้ชมก็คือ8261ออกมาที่06อันนี้ชน4ตัว ไล่ไปเลย งวดที่5 7 6 9 1นะออกมาที่87เหลือ4ตัว อาจารย์ใช้สูตรที่2นะเป็นการบีบตัวเลข ใช้สูตร2เป็นหลัก ต่อไปนะงวดที่6 0 1 5 9ออก20การชนแบบเสถียรเสถียรแบบนี้นะคือ2ตัวบ้าง3ตัวบ้าง4ตัวบ้างแบบนี้อาจารย์คิดว่ามันจะไม่หลุดนะ มันไม่สวิงมากนะคะก็คือโอกาสการถูกเยอะเลยนะคะ680ออก06เลข6ดูเฉพาะหลักหน่วยพอ ดูว่ามันจะได้เป็นเลขอะไรแค่นั้นแหละ ต่อมานะฮะ สูตร1สูตร2ชนที่1 3 5ออก9 1 3ตัวเองนะ3ตัว2ตัว4ตัวก็ไม่เยอะนะ5 6 7 9ออก2 6 50เนาะ มี6049เลข0ละ เลขที่ออก50ต่อไปนะ สูตร1และสูตร2จะชนที่5 9 3ออก6 3มันจะมีแนวทางของคู่คี่นะคะจับชนกันงวดนี้จะได้เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะเลขคี่ เลขคี่มันก็มี ทั้งหมดนี่เลยเนาะ5 9 3แต่สูตรนั้นมันจะไม่มี5กับ9นะมันจะได้3ตัวเดียวนะ เทียบไปอีกงวดหนึ่งเนาะอันนี้ชนถึง4ตัวนะ1 6 8 0ออก3 1แนวทางของเลขคี่นะคะเลขคี่ก็เป็นเลข1ตัวเดียว อันนี้ก็หายไปเลย เนี่ยหายไป ต่อไปนะคะ สูตร1สูตร2ชนที่8 9 1 7นะ ออกมาที่58อันนี้แนวทางของเลขคู่นะคะเลขคู่ที่เป็นเลข8มันกระทบกันมาเรียบร้อยแล้วเหลือเลข8ตัวเดียวนะคะอันนี้ก็ เหมือนกัน ก็หายไปเลข8มันจะมีหลักหน่วยที่เป็นตัวปัญหาอยู่1ตัวนะเดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะบอกให้ถ้าไม่ลืมนะไล่ไปก่อน อันนี้ได้เลข8อันนี้แนวทางคู่คี่นะกระทบกันมาแล้วมันเหลือแค่ตัวเดียวนะคะคือเลข7อันนี้แต่สำหรับ2สูตรนี้มันจะชนกันที่1 3 7นะเลขคี่หมดเลย เพราะฉะนั้น มันจะเหลือเลข7แค่ตัวเดียวนั่นแหละ1กับ3นี่จะไม่มีเลย สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นสูตรระยะสั้นประมาณ10งวดอย่างเงี้ย ก็กำลังเข้าดีเหมือนกันเรามาจับชนกับระยะยาวแล้วอาจารย์ลองเทียบให้นะ อันนี้ก็2สูตรนี้ชนที่9 1 5นะออกมาที่6 1 2สูตรนี้ชนมันจะมีอยู่2ตัวนะคือ9กับ1นะมีเลข9กับเลข1 2ตัวเพราะฉะนั้นเลข5จะหายไปตัวเดียว บางครั้งมันจะเหลือตัวเดิมทีก็เหลือ2ตัวเอาตัวนี้นะเลข1เดี๋ยวอาจารย์วางให้ต่อจากคลิปนี้เลยก็ได้นะ ต่อมานะสูตร1สูตร2ชนที่1 3 7อันนี้เหลือ7ตัวเดียวเลยนะสำหรับ2สูตรนั้นกระทบกันระหว่าง หลักหน่วยล่างชุดปกติทั่วไปชนกับคู่คี่นะเหลือเลข7ตัวเดียวนะอันนี้ก็1 3 7มันก็ได้เลข7ตัวเดียว อันนี้ก็หายไป ต่อไปงวดที่7เลย สูตร1สูตร2ชนที่0 5 7 9อ้าวอันนี้มันได้7กับ9นะมันได้7กับ9 7กับ9แล้วมันเป็นแนวทางของเลขคี่ด้วยนะเลข0เนี่ยจะหายไป อันนี้มันเหลือ7กับ9แต่นี้มี5ด้วยอันนี้ ตัดไปนะเหลือ2ตัวนี้มาที่3 7อาจารย์ใช้หลายสูตรนะบีบให้อันนี้ มาตรฐานระยะยาวนี้ใช้2สูตรมันก็จะชนเยอะหลายตัว ถ้าเราเอานี้มาพ่วงให้ดูด้วยมันก็จะเหลือน้อยตัวลงไป ค่ะ ต่อไปงวดที่18สูตร1สูตร2ชนที่2 3 7 9เนี่ยอันนี้เหลือเลขคู่นะคะมันได้เลขคู่เพราะฉะนั้น3 7 9นี่หายเลยนะคะเหลือเลข2ตัวเดียว แบบนี้เลย พองวดที่แล้วนะ สูตรเนี้ยมันจะชนถึงมันจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะไปชนมาถึง3ตัวเลยก็คือ2 4 6นะ2 4 6ส่วนฝั่งนี้ก็มี2 4 6เลขคู่เหมือนกันเลยมันหายเลข3แค่ตัวเดียวนะมันออกมาที่5 2สูตรจะยังไม่หลุดนะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย2สูตรนี้จะชน4ตัวและอีก2สูตรชน2 4 6สูตรธรรมดาทั่วๆไประยะเท่ากันนะไปชนกับแนวทางของคู่คี่นะจะได้เป็นเลขคู่ ต่อมานะคะถ้าคู่คี่หลุดนะ เลข9ก็มาได้แต่ถ้าคู่คี่ไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม แนวทางสูตร1สูตร2เดินดีระยะยาวนะปัจจุบันนี้ก็20งวดแล้วจะชนที่6 7 9 5 6 7 9 5อ้าวใครชอบตัวไหน5กับ2เป็น7นะ7นี่ก็ มายากอยู่นะ แล้วก็มี เลข1ไม่มีในนี้เนาะเพราะฉะนั้น2สูตรนี้มันจะชนเหลือตัวเดียวนะคะคือแนวทางของเลข6เลยซึ่งเป็นเลขคู่นะเลขคู่ เลขคู่ก็ตรงนี้เลย อันนี้เลขคี่หมดเลยนะคะ ก็เหลือตัวเดียวเลขคู่ ถ้าสูตรเนี้ยหลุด9ถึงมาได้ รอผลเลยเนาะ6จะสวยนะคะในแนวทางของ หลักหน่วยหรือว่าสูตร ก็เรียกอะไรคะสูตร ดับล่างนะ คู่ชุดตรงเนาะ จะเอาไม่อยู่นะคะท่านผู้ชมมีหลายสูตรเลยเนาะอันนี้ขนาดอาจารย์มาหาใน มาตรฐานเลยนะ6ก็ยังมาแรงกว่าเลข9นะคะ ถ้าเราจะใช้3 4ตัวนี้ของชุดมาตรฐานที่กำลังสอนให้นี่โดยไม่ได้มาเทียบกับตัวนี้ให้นะก็เนี่ยแหละค่ะก็จะมี36 37 39แล้วก็35 36 37 39 35เพราะว่ามันไม่มีเลข3ในหลักหน่วยเพราะเราก็ผลัก3ไปอยู่ที่10เลยนะคะเพราะว่างวดนี้เราจะลองตามที่วิ่งล่างนะ3ใช่ไหม งานนี้ตัวนี้มันก็จะ ไป ไว้ที่หลัก10เลยเนาะ ก็เป็น36นะ36ใครจะกลับเป็น63ก็ได้หรือใครจะเอาแบบนี้เลยก็ได้ ไม่ว่าสูตรปักหลักหรือสูตรอะไรก็ตามอาจารย์ถือว่าเป็นสูตรเด่นบทนะขณะนี้เรากำลังเรียนหลักหน่วยใช่ไหมก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนั่นแหละเด่นที่จะมันน่าจะมาได้เนี่ย6 7 9 5เนี่ยชนกระทบมาแล้วเนี่ยเด่นนะคะ แต่ว่ามันเด่นไปในแนวทางของหลักหน่วยเท่านั้นเนี่ยเราเวลาเราวาง10หน่วยแล้วก็กด ตัวตรงเยอะตัวสำรองน้อย เพียงแต่ว่า36เนี่ยมันไปเจอเขาเรียกอะไรคะไอ้ แต้มเนาะ ดับคู่ตรง สูตรหนึ่งเลยนะคะ สูตรนี้ นะคะ แต่มันเคยหลุดอาจารย์บอกแล้วว่าเคยหลุดนะทุกสูตรเลยเคยหลุดแต่เพียงงวดที่แล้วเนี่ยดับอยู่ทุกสูตรงวดที่ออก52เนี่ยคำนวณเหมือนกันแบบนี้เอาอยู่หมด ทุกสูตรเลยนะ แบบนี้ อาจารย์ลงไปให้แล้วนะในแนวทางของสถิติแต้มเนี่ย คู่ชุดดับคู่ชุดตรงเนี่ยนะ แล้ว ถ้าเราเอา3มาจับเนาะ มันจะมี36 37 39แล้ว35ถ้าคำนึงถึงแต้มด้วยเนี่ยอันนี้แต้ม9แต้มมีนะคะแต้ม0นะ37แต้ม10ไม่มีนะคะ แต้ม2มีนะแต้ม8มีนะคะไม่มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวชุดที่เป็น37นี้นอกนั้น36 39 35ใครจะเสี่ยงโชคได้หมดนะ แต่ว่าในโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็จะมีแนวทางของ3 3 9 9 3 3 6 6 3แล้วก็มี26นะ62อะไรก็ว่าไป62ก็ได้นะ อาจารย์ลอง ร้อยมาลัยนะตัวเดียวเลยเนาะหลักหน่วยเป็นแนวทางของเลขคู่เหมือนกันนะแต่มันได้เป็น เลข2ซึ่งทั้ง2สูตรนี้ไม่มีเลยนะคะไม่มีเลข2แม้แต่ตัวเดียวเลยแต่ถ้ามาก็ อาจารย์ก็จะชอบที่6226นะ ให้ไปในโค้งสุดท้ายแล้วแหละอันนี้เรากำลังเรียนสูตรนี้อยู่ก็เอาพูดถึงแค่สูตรนี้แล้วกันนะ อาจจะลดหน้าจอให้แคปไว้ นี่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ